สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูกิจกรรมการเผยแพร่โครงงาน การสร้างความร่วมมือและขยายผลการพัฒนาสถานศึกษา สู่ศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่โรงเรียนบ้านกำพี้เหล่ากาเจริญศิลป์อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ โดยโครงงานที่นำไปเผยแพร่ มีโครงงานปลูกผักไฮโดรโปนิก โครงงานขนมถ้วย โครงงานสร้างนิทานจาก CapCut และโครงงานสบู่จากสมุนไพรค่ะ โดยได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากท่าน ดร.สุภาพร รามไห ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกำพี้เหล่ากาเจริญศิลป์ คุณครูและนักเรียนให้ความสนใจและร่วมมือทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน ช่วงท้ายกิจกรรมมีการโชว์เต้นบาร์สโลปของนักเรียนโรงเรียนบ้านกำพี้เหล่ากาเจริญศิลป์ด้วยค่ะ เสร็จจากที่โรงเรียนพวกเราเดินทางไปกราบศาลเจ้าปู่จุมคำเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ศาลเจ้าปู่จูมคำตั้งอยู่ริมโนนหนองบ่อ เป็นสถาปัตยกรรมของจีน สันนิษฐานว่าณที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของแหล่งชุมชนโบราณ มีชาวจีนและยวนเข้ามาค้าขาย เป็นที่เคารพของคนในอำเภอบรบือและอำเภอใกล้เคียง ซึ่งมีความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าปู่จูมคำค่ะ รอบๆบริเวณศาลมีบึงบัวขนาดใหญ่ มีทิวทัศน์สวยงามมากโดยเฉพาะในฤดูดอกบัวบาน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาแวะชมค่ะ จากนั้นพวกเราได้ไปแวะชมสวนพี่ฝน สวนผักไฮโดรโปนิก ในตัวอำเภอบรบือค่ะ พี่ฝนได้ให้ความรู้เรื่องการปลูกผักไฮโดรโปนิกแก่พวกเรา ได้เทคนิคและวิธีการมาต่อยอดที่โรงเรียน ใครผ่านไปมาอำเภอบรบือ สามารถแวะซื้อได้นะคะ ราคาขายก็ไม่แพงกิโลกรัมละ 100 บาทค่ะ และมีทั้งอุปกรณ์การปลูกต้นอ่อนจำหน่ายในราคาย่อมเยาค่ะ จุดสุดท้ายของวันนี้ค่ะ มันแก้วบรบือหรือแอปเปิลดิน ขึ้นชื่อเป็นมันแก้วเงินล้าน ขายสองข้างทางริมถนนบรบือบ้านไผ่ คุณยายป๊อปเล่าให้ฟังว่า มันแก้วบรบือปลูกมานานกว่า 40 ปีแล้ว เน้นภูมิปัญญาท้องถิ่นใช้ปุ๋ยธรรมชาติไม่ใช้สารเคมี ก่อนเก็บ 20 วัน งดให้น้ำทำให้รสชาติหวานอร่อย สมัยนี้คนได้นำมันแก้วไปแปรรูปเป็นไส้กะหรี่ปั๊บ สร้างมูลค่าและรายได้อีกทางค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอำเภอบรบืออย่าลืมแวะเที่ยวได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ